สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ gap ในกราฟเทคนิคนะครับว่า gap คืออะไร การเปิด gap การปิด gap อะไรประมาณนี้นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆก็อาจจะเคยได้ยินผมพูดถึงการเปิด gap การปิด gap อยู่ค่อนข้างบ่อยครั้งนะยิ่งตอนไหนที่ผมพูดถึงพวกกราฟเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับมักจะมีคำเหล่านี้เข้ามาอยู่ในนั้นตลอดนะครับซึ่งเพื่อนๆมือใหม่หลายๆท่านก็อาจจะงงนะครับว่า gap คืออะไร gap ก็คือที่ว่างหรือว่าระดับราคาที่ไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากราคาได้มีการกระโดดขึ้นหรือว่ากระโดดลงทันทีจากราคาปิดก่อนหน้านั้นซึ่ง gap นะครับสามารถเกิดได้ทุกๆ time frame นะแต่ว่าที่เราสนใจแล้วก็เฝ้าดูกันส่วนใหญ่ก็จะเป็น time frame day นะครับหรือว่ากราฟรายวันนั่นเองสำหรับสาเหตุที่ทำให้มีการเปิด gap นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิด gap ขึ้นหรือว่าเปิด gap ลงส่วนใหญ่ก็จะมาจากการที่มีข่าวหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ตลาดปิดซึ่งในตอนที่ตลาดปิดนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อขายหุ้นกันได้ถูกไหมครับ ดังนั้นครับในวันถัดมามันก็เลยมีผลกระทบต่อแรงซื้อหรือว่าแรงขายที่ค่อนข้างรุนแรงนะด้วยความที่นักลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับได้มีการส่งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าออกไปก่อนที่ตลาดจะมีการเปิดนะครับหรือว่าในช่วง pre-order นั่นเองนะมันก็เลยทำให้เกิด gap ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิด gap ขึ้นหรือว่าเปิด gap ลงก็ได้นะช่องว่างเหล่านี้นะครับมันเกิดจากจิตวิทยาของนักลงทุนที่มีความต้องการจะซื้อหรือว่าขายหุ้นตัวนั้นๆสูงกว่าปกติอย่างเช่นมีข่าวดีเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆนะครับในช่วงที่ตลาดปิดอยู่ กรณีนี้นะครับมันก็จะทำให้หุ้นตัวนั้นๆมีโอกาสที่จะเปิด gap ขึ้นในวันถัดมานั่นเองนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าเกิดว่ามีข่าวร้ายเกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นๆเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดหุ้นปิดอยู่นะครับในวันถัดมาเนี่ยราคาหุ้นตัวนั้นๆก็มีโอกาสที่จะมีการเปิด gap ลงด้วยนะครับซึ่ง gap เนี่ยเขาก็มีรูปแบบของเขาเหมือนกันนะครับในทางกราฟเทคนิคเนี่ยเขาจะแบ่ง gap ออกเป็น4รูปแบบดังนี้นะครับ 1. Common gap gap ในรูปแบบนี้นะครับจะเป็น gap ในรูปแบบทั่วไปนะไม่ค่อยมีนัยสำคัญอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นการเปิด gap ขึ้นไปโดยที่ไม่มี volume อะไรนะดังนั้นนะครับการเปิด gap แบบนี้ก็เลยดูไม่มีความน่าสนใจนั่นเอง 2. Breakaway gap สำหรับ breakaway gap นะครับมันจะเป็นการเปิด gap ทะลุแนวต้านขึ้นไปหรือว่า break gap ทะลุแนวรับลงมานะครับสำหรับ breakaway gap นะครับมันจะเป็นการบอกถึงแนวโน้มที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นอย่างเช่นถ้ามันเปิด gap ทะลุแนวต้านขึ้นไปมันแสดงให้เห็นถึงการเป็นขาขึ้นหรือว่ามันเปิด gap ทะลุแนวรับลงมามันแสดงให้เห็นถึงการเป็นขาลงนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อ 3 นะครับ continuation gap หรือว่า runaway gap gap อันนี้นะครับจะเป็นการยืนยันแนวโน้มเดิมที่แข็งแกร่ง พูดง่ายๆก็คือเป็นการยืนยันแนวโน้มของ breakaway gap นั่นเองนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าราคามันมีการเปิด gap ทะลุแนวต้านขึ้นมา แล้วมันเปิด gap อีกครั้งหนึ่งนะครับ gap อันนี้จะเรียกว่า continuation gap หรือว่า runaway gap นั่นเองนะ ข้อที่ 4 exhaustion gap gap ในรูปแบบนี้นะครับมักจะเกิดในช่วงปลายของแนวโน้มหลัก ซึ่งก็เป็นหนึ่งในสัญญาณของการหมดแรงหรือว่าการจบแนวโน้มนะครับ เมื่อเปิด gap ประเภทนี้แล้วนะครับ ราคาก็มักจะไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด หรือว่าไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดใหม่ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางเป็นอีกฝั่งทันที อย่างเช่น ถ้าราคามีการเปิด gap แล้วขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด ราคาถัดมาก็จะมีการปรับตัวลงมา หรือว่าถ้ามีการเปิด gap แล้วราคาลงไปอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุด ราคาถัดมาก็จะมีการปรับตัวขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเคยเจอนะครับ เมื่อราคามีการเปิด gap ไม่ว่าจะเป็นการเปิด gap ขึ้นไปหรือว่าเปิด gap ลงมา ในเวลาต่อมานะครับ ราคามันก็มักจะกลับมาปิด gap ของมันนะครับ หรือว่ากลับมาที่ราคาที่เขาเคยเปิด gap นั่นเอง ซึ่งเราไม่สามารถที่จะระบุเวลาได้นะครับ ว่ามันจะลงมาปิด gap ตอนไหน หรือว่ามันจะขึ้นไปปิด gap ตอนไหนนะครับ อาจจะใช้เวลา 1 วัน หรือ 1 อาทิตย์ 1 เดือนหรือ 1 ปีหรือมากกว่านั้นก็ได้ หรือในบางที่นะครับมันก็อาจจะไม่มีการปิด gap เลยก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ แต่ส่วนมากที่ผมเคยเจอนะครับ เมื่อราคามีการเปิด gap มันก็มักจะมีการกลับมาปิด gap อยู่เสมอนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปสืบค้นดูได้นะ ดูจากกราฟเทคนิคย้อนหลังดูได้นะว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูย้อนหลังในกราฟเทคนิคได้นะ อาจจะไปดูในกราฟเซตก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูกราฟเซตนะ ว่าที่ผ่านมานะครับเขามีการเปิด gap อะไรบ้าง ซึ่งจริงๆนะผมเคยทำเป็นคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งละกันนะ โอเคครับ ตอนนี้เรามาที่หน้ากราฟเทคนิคของเซตนะครับ ในกราฟรายวันนะ เรามาดูที่แท่งดัชนีแท่งล่าสุดนะครับ ตอนนี้ลงมาเกือบปิด gap แล้วนะครับ gap อันแรกนะ ก็คือตรง 1,300 นะครับ ต่อมา gap อันที่ 2 ก็อยู่ตรง 1,190 จุดนะครับ แล้วก็ gap อันที่ 3 นะครับ ก็คือ 1,157 จุดโดยประมาณนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ gap ในปัจจุบันที่เราพอจะมองเห็นนะครับในกราฟรายวัน แต่อย่างไรก็ดีการพิจารณาจาก gap อย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอ เราอาจจะต้องใช้ indicator ต่างๆ มาช่วยในการ confirm หรือมาช่วยในการตัดสินใจเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ และในที่นี้นะผมใช้เป็นเส้น RSI ในการ confirm ถึงแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเอาไปลองทำตามได้นะครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งละกันนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ